คนเนี่ยมันมีมันสมองใหญ่ดีกว่าสัตว์ แต่แล้วมันก็มีความทุกข์มากกว่าสัตว์ อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าสมน้ำหน้าที่มันโง่ ถ้าคนมีมันสมองมากกว่าสัตว์ ก็ควรจะแก้ปัญหาได้ยิ่งกว่าสัตว์ ควรจะมีความสุขยิ่งกว่าสัตว์ เดี๋ยวนี้แมวแต่ละตัวละตัวไม่มีความทุกข์ มนุษย์ตัวโตๆ กลับมีความทุกข์ให้ละอายแมว เราไม่เห็นแมวเป็นโรคประสาท ไม่เห็นแมวเป็นบ้า ไม่เห็นแมวเป็นอะไรที่ทนทุกข์ทรมานเหมือนคน แต่คนเต็มไปหมดที่ว่าเป็นโรคประสาทบ้างเป็นบ้าบ้างทนทุกข์ทรมานจนกระทั่งฆ่าตัวตายก็มี อย่างนี้เรียกว่ามันมีความทุกข์ให้น่าละอายแมว ไม่เสียทีมันเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่สมกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีมันสมองสูงหรือใหญ่หรือดีกว่าสัตว์ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนรู้จักตนพยายามกระทำให้การเกิดของตนได้รับประโยชน์สมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน อันมีมันสมองสูงและใหญ่และสามารถมากกว่าสัตว์ อย่าให้ต้องละอายแก่สัตว์ชนิดที่เรียกว่าละอายแมว